สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำนายดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เป็นการดูภาพรวมพื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ว่าความรักของคุณจะเป็นทิศทางแบบไหนกันบ้าง และเราจะดูคู่สมพงษ์ให้นะครับ ว่าถ้าคนวันศุกร์ คบกับคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดต่างๆนั้น ความสัมพันธ์จะเป็นรูปแบบไหนบ้างนะครับ ไม่ว่าคุณจะคบกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันจันทร์อังคารนะครับ จนถึงวันเสาร์นะครับ เราทำนายให้ครบทั้งเจ็ดวันเลยนะ อย่างไรก็ดีนะครับ ดูให้จบนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาละครับ ไพ่ก็ออกมาแล้วนะครับ สิบ ใบนะครับ เราดูเป็นภาพรวมพื้นดวงนะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะ ไพ่เจ้าชะตาคือ ห้า ถ้วยนะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ชอบคิดถึงความหลังเก่าๆ หรือเป็นคนที่ฝังใจกับรักเก่า บางคนก็ลืมอดีตไม่ได้นะ บางครั้งมันติดอยู่ในความรู้สึก ติดอยู่ในความทรงจำอะนะ ต่อให้ไปคบคนใหม่ก็ตาม แต่บางทีมันก็ยังมีคิดถึงอะ มีนึกถึงกันบ้างว่าเฮ้ย ถ้าไปกับคนเก่าแบบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย คุณจะมีใจจะคิดถึงอะไรทำนองนี้เป็นไปได้นะ หรือถ้าไม่ใช่คนที่ติดอยู่กับอดีต ก็อาจจะเป็นคนที่ชอบไปโฟกัสกับความเสียใจความสูญเสียนะครับ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรอ่ะ แต่คุณก็แบบไปโฟกัสกับมันให้แบบ เออ เฟลไปกับมันนะ ทั้งๆที่ว่าไอ้เรื่องราวเหล่านั้นน่ะ มันก็ไม่ได้แย่ซะจนเกินไปนัก มันก็มีบ้างแหละที่เออไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคุณจะไปโฟกัสแต่กับความเสียใจนะ อะไรดีๆเข้ามาแต่บางทีคุณไม่ได้ไปมองมันเลยนะ หรือบางทีไปคิดแต่ตัวเองแย่นะครับ จริงๆเนี่ยอย่างอื่นคนอื่นๆแย่กว่าก็เยอะ ในจริงๆในในภาพรวมดวงคุณนั้นเรื่องของความรักจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักนะครับ หลายๆคู่นะครับ คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจกับความรักนะครับ แล้วก็เนี่ยจากไพ่อะเป็นเด็กถือไม้นะครับ ยิ่งเป็นช่วงวัยเด็ก ก็คบกับใครไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความ เอ่อ เรียกว่ามั่นใจกับคนรัก หวาดระแวงคนรัก หรือมีความรักที่ไม่มั่นคงเท่าไหร่ นะ ยิ่งถ้าคบกันแบบเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคบกันไปเลิกกันไป หรืออาจจะแบบคบกับแฟนเก่า หรือคนอายุน้อยกว่า หรือมีความต่างของช่วงวัยเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงของความรักในวัยเด็ก หรือในอาจจะเป็นช่วงของวัยเรียน หรือยังไม่โตพอยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือช่วงอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะ คบกันแบบเด็กๆนะครับ หรืออาจจะได้แฟนอายุต่างกันนะ หรือเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน จริงๆเนี่ยดวงชะตาของคุณนะครับ ถ้าดูลักษณะดวงคู่นะ เป็นลักษณะคู่ที่เรียกว่า น่าจะมีความเอ่อ มีความต่างกันในเรื่องของฐานะก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะได้คู่ที่เป็นคนมีฐานะดีหรือเป็นคนที่ support เรื่องของการเงินคุณก็ได้นะครับ ในอีกมุมก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องได้แฟนที่ ดูแลเอาใจใส่ให้คุณเหมือนเป็นคุณคุณนายหน่อยๆอะไรอย่างนั้นน่ะคือจะมาลำบากกัดก้นเกลือกินคงไม่ใช่ นะ ความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าคุณเป็นเอ่อถ้าคุณมีแฟนอะ ในกรณีถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับก็น่าจะได้แฟนที่แบบเออดูมีภูมิฐานถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้แฟนลักษณะเป็นนัก เหมาะที่จะเป็นแบบแฟนแบบแนวแนวลุยๆสายลุยสาย adventure หน่อยนะครับเป็นคนพูดเก่งต้องมีแฟนเป็นคนพูดเก่งอะไรเก่งนะครับเป็นคนนักเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับคุณซะมากกว่านะครับในภาพรวมของดวงนะ จริงๆเนี่ยคนวันศุกร์นะครับชีวิตเนี่ยมันจะวนเวียนกับความรักเก่าๆนะถ้าดูจากตรงนี้นะครับเนี่ยเหมือนพื้นฐานดวงคุณนะคุณเป็นคนชอบอยู่กับอะไรเก่าๆชอบที่จะให้แฟนมาควบคุมนะครับชอบให้คนมา control หรือในมุมหนึ่งคุณก็เป็นคนไป control เขาคอยควบคุมคอยบังคับเขานะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะ ก็จะวนเวียนกับเรื่องราวเก่าๆอะนะวนเวียนกับแฟนเก่าคนรักเก่าวนเวียนกับเรื่องราวเดิมๆนะครับถ้ายิ่งแบบเลิกกันไปเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็อะไรอย่างนั้นนะคือต่อให้ตัวไม่กลับมาแต่ใจมันไปนะ มันจะเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะคนวันศุกร์ ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีมีโอกาสที่จะมีแฟนไหมก็มีนะครับจากไพ่ The World ขึ้นมานะมันอาจจะเจอยากหน่อยละกันใช้คำนี้นะครับจะเจอยาก ได้มายากนะครับต่อให้บางคนมีแฟนเอ่อมีแฟนในวัยช่วงต่างๆก็จริงนะแต่ก็มันก็ไม่ค่อยสมหวังนะครับหรือขาดความมั่นใจในคนรักนะครับจากการที่ผมรู้จักกับคนวันศุกร์หลายๆคนนะก็คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องโสดบางคนก็มีแฟนไวนะครับแต่ว่ามีแล้วก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันไม่มั่นคงความสัมพันธ์มันเรียกว่ายังขาดความ ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับหรือคบกันแบบทีเล่นทีจริงซะมากกว่านะครับหลายๆคนก็ชอบทำตามใจตัวเองนะครับ เอ่อบางคนก็ชอบเป็นนักเดินทางนะนักนักบิดนัก สายแว้นสาย biker อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ บางทีก็ต้องมีเกณฑ์ต้องห่างกับแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนจะเป็นทำนองนี้ด้วยนะครับ The World ขึ้นมาบางคนก็ได้อยู่กินด้วยกันนะแต่แบบไม่แต่งนะครับ หรือถ้าแต่งก็แต่งแบบพิธีเล็กๆอาจจะเหมาะกว่านะ จริงๆคนวันศุกร์อะถ้าแฟนต่างวัยอะจะดีกว่านะครับเพราะมีไพ่ ไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่พระแบบเนี้ยได้คนรักต่างวัยจะโดดเด่นกว่าได้วัยวัยเดียวกันนะครับหรือแฟนที่เป็นราชการทหารตำรวจที่รับราชการพวกนี้หรืองานที่ทำอะไรนานๆนะครับ เอ่อจะดีจะเด่นอยู่เหมือนกันก็คือพอคบได้นะคบได้อยู่แต่ค่อนข้างเหนื่อย แต่เพราะจริงๆเนี่ยสภาพโดยรวมเนี่ยคุณเป็นคนชอบคิด คิดแบบ คิดไม่ตกอะนะกัดกลุ้มใจอยู่คนเดียวนะครับบางทีก็คิดมากด้วยกับความสัมพันธ์ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมีปัญหาบางที คุณเอาแต่คิดอะแต่ยังไม่ไม่ลงมือทำไม่ลงมือแก้ได้แต่คิดอยู่อย่างเดียวนะครับมันก็จะเป็นปัญหากับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ ก็ดูเป็นคร่าวๆนะครับก็จะทำนองนี้นะครับความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคู่สมพงษ์ละกันว่าคุณคบกับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันนะ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นความรักที่ลงตัวอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอ่อในแง่ที่ดีก็เยอะนะคือไปกันได้เคมีเข้ากันนะครับต่างคนก็อาจจะเรียกว่ารักกันอย่างมีความสุขดีนะครับถ้าต่างคนต่างรักกันแบบใน safe zone ก็ถือว่าโอเคอะถ้าเป็นผมผมผมให้ให้ผ่านเลยนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณคบกับคนวันอาทิตย์ แต่ในแง่ที่ไม่ดีก็มีบ้างนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของรักซ้อนนะด้วยความว่ามีเสน่ห์นะครับนี่คนวันศุกร์เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเข้าสังคมนะครับก็อาจจะเจอเรื่องของรักซ้อนเข้ามาได้หรือความสัมพันธ์ที่บางครั้งเนี่ยมันยังขาดตกบกพร่องอยู่ไม่เต็มร้อยและในอีกกรณีหนึ่งคือคนรักหรือตัวเรานั่นแหละมักจะใส่ใจตัวเองจนเกินไป ทำให้บางครั้งเนี่ย คนรักของเราหรือแฟนเราหรือตัวเราเองนั่นแหละ คือใครคนใดคนหนึ่งอ่ะมันจะโหยหาโหยหาความต้องการโหยหาความรักเพราะอีกฝ่ายอ่ะมันแบบเอาแต่ตัวเองดูแลแต่ตัวเองหรือสนใจตัวตัวเองซะมากกว่านะครับไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่ แต่ว่าในบรรยากาศที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ผมมองว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ คนวันศุกร์นะครับถ้าคุณคบกับคนวันจันทร์ผมให้ไปในทิศทางกลางๆแล้วกันนะครับเป็นไปได้หลายๆกรณีนะครับคืออย่างแรกเนี่ยถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคนวันศุกร์จะเป็นลักษณะความรักที่เหนื่อย เอาละมันไม่รู้ว่าใครเหนื่อยอะแต่มันจะมีคนเหนื่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการหึงหวงกันเรื่องของเงินทองก็ได้นะ มี judgment ขึ้นมานะครับบางทีมันเป็นไปได้กรณีว่าคนรักหรือใครสักคนแฟนใดแฟนหนึ่งอาจจะเก็บไว้นะครับอยากจะเก็บเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้แต่อีกคนนึงอ่ะอยากจะปลดพันธนาการออกอยากจะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับคบไปแล้วบางคนมันอึดอัดใจอ่ะคบไปมันไม่ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ดีอ่ะแต่มันหนักมันเหนื่อยมันมัน มันเหนื่อยอ่ะมันหนักเขาก็อยากจะแบบปลดแอกตรงนี้นะครับกับความสัมพันธ์ที่เป็นมา แต่ว่ามันปลดได้ไหมมันมันดูจากไพ่ judgment อ่ะบางคนมันไม่ได้นะโดยส่วนมากมันไม่ได้แล้วกันใช้คำว่าส่วนมากอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่า คือมันเป็นเรื่องของเวรกรรมก็ด้วยแหละหนึ่งนะครับแล้วดวงชะตาคู่กันมานะครับมันทำให้คุณก็ยังตัดกับตัดกันไม่ขาด ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเหมือนความสัมพันธ์บางคนมันเลิกลากันไปสมมติถ้ากรณีเลิกลากันไปมันก็จะมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกันในชีวิตอีกครั้งนะครับอาจจะด้วยบ้านใกล้กันต้องมีเหตุให้เจอกันหรืออะไรอย่างนั้นนะครับหรือมันจะมีความรู้สึกอะยังถึงกันอยู่ได้นะครับก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า หลายๆคู่ก็ตัดกันยากนะครับหรือบางคู่คบกันแล้วก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคุณเลือกคบกันแล้วก็ต้องทำใจว่าเออมันเป็นความรักที่แบบเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะครับ คนวันศุกร์นะถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันอังคารผมมองว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่ นะครับดวงมันกินกันนะนะจะกินแบบไหนก็แล้วแต่นะครับคบแล้วมันเหมือนกับ ระวังในเรื่องของดวงกินกันคบแล้วมันจะไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยพากันไปในลักษณะที่ดีเท่าไหร่นะครับเหมือนคอยดึงกันไว้อะนะ มีไพ่พระเข้ามาด้วยอ่ะบางทีก็จริงๆไพ่พระจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะที่ไม่ส่งเสริมด้านความรักอยู่แล้วนะครับ มีสองไม้นะหลายๆคู่ก็อาจจะเป็นลักษณะถ้าคุณคบกันอยู่ก็เป็นลักษณะที่ว่าเออมีการแชร์กันนะครับแชร์กันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้หรือคอยช่วยเหลือกันนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ส่งนะครับดวงไม่ส่งละกันนะครับไม่ว่าความสัมพันธ์จะแบบแบบไหนเนี่ย คือยังไม่ส่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคบได้ไหมก็คบกันได้แหละเพราะมีไพ่พระกับไพ่เดทขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็คือมีทั้งคู่ที่รอดและคู่กันที่ไม่รอดนะครับ คนวันศุกร์กับคนคนวันพุธนะครับผมมองว่าความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องของความรักเนี่ยไปในโทนกลางๆค่อนไปทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะไพ่มันไม่ได้ส่งเสริมด้านความรักอยู่แล้วนะ หกเหรียญ The Hermit เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของการพึ่งพากันก็ได้นะครับ พึ่งพาในที่นี้อาจจะเป็นคำปรึกษาความคิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินเสมอไปนะครับแต่บางคู่เป็นเรื่องเงิน The Hermit บางทีความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบว่าเป็นลักษณะที่เออได้อยู่ด้วยกันนะนะมันเหมือนห่างๆกันนะครับหรือคลิกกันแล้วไม่ลงตัวคบไปคบมาก็รู้สึกเบื่อนะครับแล้วก็อยากจะเลิกนะ ดูแล้วไม่ไม่ค่อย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 เข้ากันเท่าไหร่นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะแล้วก็เหมือนกับบางทีอะความสัมพันธ์ที่คบคบคบกันอยู่อะมันแบบ มันสับสนนะยิ่งคบยิ่งสับสนนะครับสุดท้ายคุณก็พยายามที่จะหาทางออกนะครับไม่ว่าคุณก็เขาละกันเรื่องราวมันอาจจะสลับซับซ้อนสับเปลี่ยนกันได้นะครับมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามหาทางออกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะคบกันแล้วมันไม่มั่นใจคบกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่แน่ใจ แต่บางทีคบแล้วก็ยังจะคุยเผื่อเลือกด้วยนะ ทำให้มันไปกันแบบ ถามว่าไปกันได้แต่มันก็เหมือนกับว่าไปแล้วแบบห่างๆกันนะครับเหมือนต่างคนต่างอยู่จะดีกว่านะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับถ้าคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วก็คุยกันได้แต่ไม่เหมาะที่จะอยู่ด้วยกันนะครับอาจจะต้องแยกห้องนอนหรืออะไรอย่างนั้นนะครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตา คนวันศุกร์กับคนวันพฤหัสนะครับจะบอกว่าความสัมพันธ์เป็นลักษณะที่ความรักต้องใช้ความอดทนนะครับต้องยืนหยัดแต่ว่ามันเหมือนกับว่าหลายๆคู่ก็เป็นลักษณะยืนหยัดแบบทีเล่นทีจริงนะครับยังขาดความหนักแน่นพอ นะก็ทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ายังท่อนแท่นอยู่หรืออาจจะยังรู้สึกว่าคบกันแล้วมีความไม่มั่นใจยังหวาดระแวงกับคนรักหรือบางทีก็รู้สึกอยากจะเปลี่ยนใจได้ทุกเมื่อนะมันจะเป็นทำนองนี้ซะมากกว่านะครับถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ คนวันศุกร์นะครับ ถ้าคบกันเองกับคนวันศุกร์ด้วยกัน ผมมองว่าความสัมพันธ์ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เป็นเรื่องของฐานะเรื่องของความเหมาะสมนะครับ เรื่องของความเป็นเหตุเป็นผลซะมากกว่าจะมารักกันอย่างเดียว โดยเฉพาะเรื่องของเงินทอง เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ มีปัจจัยสำคัญที่จะคบกันต่อได้นะ เด็กถือเหรียญนะครับ บางคู่นะถ้าคบกันก็จะมองในเรื่องของเงินทองแหละว่าคบกันได้ไหม คุณมองไปถึงอนาคตนะครับ คิดคิดในเรื่องของฐานะว่ามันไปกันต่อได้ไหม แล้วก็มีไพ่ แปดเหรียญด้วยอ่ะ บางคนก็คบกันแล้วแบบจะทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ร่วมกันทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยจะดี แต่ว่าถ้าคบกันแบบว่าเฮ้ยฉันรักอย่างเดียวนะ ฉันฉันจะแบบรักเธอจนวันตายนะ แต่ว่าไม่ได้แบบคิดที่ที่จะพัฒนาตัวเองเลยเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ คุณเองก็จะไม่มองนะ เป็นความรักที่ต้องพึ่งพากันนะครับ อะไรคู่นะ คอยช่วยเหลือกันนะคนวันศุกร์นะครับ ถ้าคบกับคนวันเสาร์ผมมองว่าดวงไม่ไม่เข้ากันเลยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันซะมากกว่านะครับ คือคบแล้วไม่โอเคอะผมมองว่าอย่างนี้นะ ถ้าคุณคิดจะคบกับคนวันเสาร์นะครับ มาส่งท้ายด้วยไพ่ ออราเคิล นะครับไพ่ชุดนี้นะครับคือ The Romance Angel นะครับ เป็น Oracle ความความรักโดยเฉพาะเลยนะ เขาบอกว่า It is safe for you to love นะครับ ก็หมายถึงว่ามันดีแล้วที่จะรักนะครับ มันปลอดภัยกับความรักครั้งนี้ โอเค ความสัมพันธ์คุณจะเป็นแบบไหนนะครับ ให้คุณเชื่อมั่นว่าเออ สุดท้ายคุณต้องเจอความรักนะครับ และคุณเลือกที่จะรัก ความรักมันปลอดภัยเสมอนะ มันไม่ได้ใจร้ายกับคุณซะทุกครั้งนะครับ ก็จะทำนองนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ถ้าดูจบแล้วไง subscribe บ้างนะครับ หรือสามารถคอมเมนต์ได้นะ จะได้ไปปรับปรุงในครั้งต่อๆไปนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย